ความเคลื่อนไหวแรกค่ะเดี๋ยวติดตามในเรื่องของการเชิญสิ่งของพระราชทานแก่ ผู้ประสบวาตภัยค่ะซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากวาตภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลมีพระราชฤทัยห่วงใยราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากวาตภัยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบ ชุดที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแว้งน้อยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับนายอำเภอ สิบแปด อำเภอและผู้เป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อนำไปมอบต่อยังผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่อไป โดยองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากวาตภัยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทุกพื้นที่ที่ประสบภัยทรงพระราชทานสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
ค่ะจากนั้นองคมนตรีและคณะนะคะได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ประสบวาตภัยค่ะพร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะในอำเภอแวงน้อยจำนวนห้าครัวเรือนได้แก่นายสมบุญจันมะลิบ้านเลขที่หนึ่งแปดหนึ่งหมู่สองค่ะบ้านหนองแวงตำบลก้านเหลืองนางเบามะลาเหลืองค่ะบ้านเลขที่สิบห้าหมู่สิบสองนะคะบ้านหนองแวงนายหลงเมืองเหนือบ้านเลขที่ห้าหมู่สิบสองบ้านหนองแวงนางกุลวดีคำแก้วค่ะบ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งหมู่หนึ่งบ้านก้านเหลืองและนายคำเสร็จศรีสวนนะคะบ้านเลขที่ยี่สิบสามหมู่สิบสองค่ะบ้านก้านเหลืองหนองแวงที่ได้รับความเสียหายจากพายุพัดค่ะเนื่องจากตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมานะคะจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ค่ะก็ส่งผลให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นนะคะโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ส่งผลให้เกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของราษฎรในพื้นที่สิบแปดอำเภอ สองพันสามร้อยห้าสิบ ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนหนักสุดที่อำเภอแวงน้อยค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือนค่ะ